ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้อง ไม่ได้ค่ะจะอยากกินตำบักหุงนะคะมาจากโรงเรียนแล้วก็คือตำบักหุงมานำ สิเว่าเรื่องพ่อค้าให้ฟัง พ่อค้า เอื้อเป็นฝากคือ ด่างไก่นะพี่น้อง มันมาเบิ่งกูอย่างอ่อน แต่ที่นี่ เจด้าฮะก็เลยสีเสือคนเจด้าอยู่แล้วเนาะแต่ที่เนี่ยก็เลยสั่งสองถุง ดักถุงดักไก่หา สี่อันถุงหนึ่งแล้วก็ดักไก่อันหนึ่ง ก็ดักไก่สองอันถุงหนึ่งก็เป็นสองถุงแม่นบ่แต่ที่นี่ พ่อค้าฮะก็เข้าใจว่าเขาสั่งสองอัน ก็จบไป นี่ตอนจ่ายเงินจะอยากกระจายแบ่งร้อยแบ่งเดียว เพิ่นก็ว่าเอ้า สั่งแยกแต่จ่ายเงินรวมเอ้า เจ๊ก็เลยงงว่าอ้าว กูว่ามีจะจ่ายเงินรวมบ่ ก็ ง่ายๆนำกันเนาะ มันยากอ่อน งงเลยว่าพ่อค้าโง่หรือว่าบ่เคยเรียนหนังสือคะ จริงๆอะ จริงๆคนนี้อาจจะบ่แม่นพ่อค้าดอกคนนี้อาจสิเป็นแบบว่า คน แบบว่า มาขายซอยนะ แบบว่าเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันแล้วก็มาขายซอย หืม
ให้มันกินหน่อยหอยบ่ต้องเปิดมันหา
เปิดไปหามันเนาะ
บ่มันแล้วเลย
อืม เป็นตำบักหุ่งกับข้าวเจ้า มันบ่เข้ากัน มาเด้อกินข้าว
มาแล้ว
อืม ปีกไก่ค่ะพี่น้อง แป๊บแป๊บ ผมต้องเมื่อยตี 2นะ ร้านตำข้าวคั่ว พอไหมแม่กินข้าว
ปีกไก่ แต่ว่า
แปด เขาเนี่ย ไปแล้วค่ะพี่น้อง อีกสักคำหนึ่ง